ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้พูดคุยกันถึงเรื่องราวของสมรภูมิบ้านร่มเกล้าค่ะ แต่ก็พูดกันในมุมมองต่างๆนะคะ ในส่วนของทหารราบทหารพรานต่างๆ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของการรบด้วยปืนใหญ่นะคะ ในมุมมองของร้อยตรีวรรณาวันใส โดยพันเอกศนิโรจน์ธรรมยศที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์การทหารของอนุสรณ์สถานแห่งชาติสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ ตอนนี้คุณศนิโรจน์อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณศนิโรจน์ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณพิรยาสวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะ คุณศนิโรจน์คะ เราได้พูดคุยกันถึงเรื่องราวของสมรภูมิบ้านร่มเกล้าเนี่ยกันมา2สัปดาห์ด้วยกันแล้ว แต่ก็เป็นการพูดคุยกันถึงแง่มุมต่างๆนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในส่วนของการรบด้วยปืนใหญ่นะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงอะคะ คุณศนิโรจน์คะ
ครับการรบที่บ้านร่มเกล้าเนี่ยนะครับเกิดขึ้นในช่วงปีพุทธศักราช 2530 ต่อเนื่องมาจนถึง 2531 เป็นความขัดแย้งนะครับระหว่างบริเวณแนวชายแดนระหว่างไทยกับลาว
ค่ะ อืม
ก็ต่างคนต่างก็ยึดถือแผนที่กันคนละฉบับนะครับ
อืม
ลาวนั้นยึดถือแผนที่ของสหรัฐอเมริกาที่ทำเมื่อปี 2503 ส่วนไทยนั้นยึดถือตามสนธิสัญญาสยามกับฝรั่งเศสที่ฝรั่งเศสทำเอาไว้นะครับ
อืม
ก็เลยยึดลำน้ำโคลานนะครับลาวบอกว่าลำน้ำเหืองนะครับแต่ลำน้ำเหืองเนี่ยมันมีสาขาออกมาเป็นเหืองงาเหืองป่ามัน
ค่ะ
นะครับลาวเขาก็ยึดตรงบอกว่าตรงไหนลำน้ำเหืองนั้นเป็นของเขาหมดก็เลยลำน้ำเหืองตัวเล็กๆที่เป็นแค่ลำธารเล็กๆเนี่ยที่แยกออกมามันก็อ้อมออกมานะครับณวันนี้เนี่ย ไอตัวลำธารที่ลาวยึดเนี่ย
ค่ะ
เข้ามาจนถึงบ้านร่มเกล้าทะลุออกไปจนถึงอนามัยหรือว่ารพสต.ของบ้านร่มเกล้าเลยนะครับผมไปยืนมองนี่คือมันประมาณ72ตารางกิโลเมตรนะครับ
อืม ค่ะ
ดังนั้นถ้ายึดตามของลาวเนี่ยดินแดนตรงนี้ก็จะไม่ใช่เลยนะครับก็จะเป็นของลาวไปหมด
อืม
ในขณะที่ของไทยก็บอกว่าของเราเนี่ยยึดลำน้ำเหือง
ค่ะ
ลำน้ำเหืองคือลำน้ำเหืองใหญ่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งมันจะอยู่หลังบ้านร่มเกล้านะครับซึ่งก็ทำให้เรายึดถือแผนที่กันคนละฉบับก็เกิดเหตุการณ์ความขัดแย้งขึ้นอย่างที่เราได้คุยกันไปนะครับว่ามีการส่งกำลังทหารเข้ามา จับกลุ่มแล้วมาเผารถแทรกเตอร์ของบริษัททำไม้ในเขตไทยแล้วก็จับกลุ่มราษฎรจำนวน7คนนะครับผมก็ได้ไปสัมภาษณ์นะครับราษฎร2ท่านนะครับซึ่งก็เป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ถูกจับกุมไปด้วยครับคุณพิรยาท่านก็เล่าให้ผมฟังว่าตอนแรกเนี่ยก็ไปกัน2คนไปอยู่แถวบ้านร่มเกล้านี่แหละนะครับแล้วก็เดินไปหาของป่า
อืม
แต่ระหว่างที่เดินหาของป่าเนี่ย ก็ไปกันแค่2คนก่อนก็ถูกทหารลาวเนี่ยเข้ามาแล้วก็เอาปืนมาจี้นะครับแล้วก็จับตัว ทีนี้2คนนี้ถูกจับอีก2คนก็เลยไปตามนะครับ
ค่ะค่ะ
2คนไปตามก็ไปโดนจับอีกแล้วก็อีก3คนไปตามเป็น7คนโดนจับหมดเลยคราวนี้นะครับเพราะเป็นญาติพี่น้องกันหมดเอ๊ะหายออกไปไหนตั้งนานแกบอกว่าจุดที่แกโดนจับเนี่ยไม่ไกลนะครับจะเล่าแบบชาวบ้านก็คือไก่ขัน
อ๋อ อืม โอ้โฮไก่ขัน
ที่บ้านร่มเกล้าเนี่ยยังได้ยินนะ
ค่ะ อ๋อ
ฮะแสดงว่ามันอยู่ใกล้บ้านร่มเกล้ามากนะ
ค่ะ
บ้านร่มเกล้าเนี่ยเท้าความนิดนึงแต่ก่อนเนี่ยเป็นพื้นที่อิทธิพลของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ซึ่งเขาก็รบกับเรามาตั้งแต่สมัยเขาค้อหินล่องกล้านู่นนะครับจนกระทั่งปี
อืม
2523 นะครับมีการประกาศนโยบาย 66/23 ของพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับผมได้คุยกับท่านนายเซียโลแซ่หลีซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านของบ้านร่มเกล้านะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ณวันนี้เนี่ยก็เป็นผู้ใหญ่บ้านณตอนนั้นก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับก็คือปี
อืม
28 เนี่ยหลังจากสงครามการสู้รบสงบพวกแกก็วางอาวุธ ก็เข้ามาอยู่ที่บ้านร่มเกล้า
อืม
ส่วนใหญ่เป็นคนม้งนะครับเป็นคนม้งหมดเลยไม่ได้พูดภาษาไทยพูดภาษาม้ง
ค่ะ
ก็มาอยู่ในพื้นที่นี้ตั้งแต่ปี 28 ในระหว่างนั้นเนี่ยความขัดแย้งมันเริ่มมีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในพื้นที่นี้เดิมเนี่ยนะครับซึ่งตอนหลังมาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยเนี่ย
อืม
เป็นคอมมิวนิสต์สายจีนนะครับส่วนลาวกับเวียดนามเนี่ยเขาเป็นคอมมิวนิสต์สายรัสเซีย
อืม
ในช่วงประมาณปี 2525-26 เนี่ยจีนกับรัสเซียเนี่ยแตกคอกัน ก็เลยทำให้เกิดความขัดแย้งกันขึ้นถ้าจำได้ก็คือเวียดนามบุกเข้ามาที่กัมพูชามาโค่นล้มรัฐบาลเขมรแดงเขมรแดงเนี่ยเป็นคอมมิวนิสต์สายจีนนะครับเวียดนามลาวเนี่ยเป็นคอมมิวนิสต์สายรัสเซียเมื่อรัสเซียจีนขัดแย้งกันข้างล่างก็ขัดแย้งกันไปด้วยนะครับ
ค่ะ
ลาวเวียดนามก็ขัดแย้งกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่อยู่ในประเทศไทย นะครับเพราะว่าเป็นสายจีนไงฮะ ดังนั้นคุณเจโร่เนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าวันดีคืนดีเนี่ยมันก็ยิงเข้ามาทั้งที่เป็นผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เหมือนกันนะครับเป็นคอมมิวนิสต์เหมือนกันในช่วงก่อนที่แกจะมอบตัวเนี่ย
อืม อ๋อ ค่ะ อืม
แกก็มองแกก็บอกว่าเอ้ยทหารลาวเนี่ยมันยิงเข้ามาแรกๆก็คุยกันรู้เรื่องเพราะเป็นคอมมิวนิสต์เหมือนกันแต่พอลูกพี่นะครับก็คือสหภาพโซเวียตกับจีนเนี่ยแตกคอกัน
ค่ะ
ก็เริ่มเกิดการปะทะกันประปราย จนกระทั่งทางคุณเจโร่แซลีเนี่ยท่านก็วางอาวุธทั้งหมดก็เลยมาตั้งบ้านเรือนนะครับจากหลักฐานของราชการเนี่ยบอกว่ามาตั้งบ้านเรือนอยู่ที่บ้านร่มเกล้าเนี่ยประมาณ100หลังคาเรือน
อืม อืม
นะแต่คุณเจโร่บอกว่าประมาณ60หลังคาเรือนนะครับก็อยู่กันสงบนะครับตั้งแต่ปี28พอปี30เนี่ยทหารลาวเนี่ยเริ่มเข้ามาใหม่นะครับจากเดิมที่เคยคุยกันรู้เรื่องเพราะเป็นคอมมิวนิสต์ด้วยกันตอนนี้คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องละนะครับเพราะว่าแกก็กลายมาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยมาเป็นคนไทยแล้วนะครับ
อืม อา ค่ะ
สร้างบ้านเรือนอาศัยและตรงนั้นเนี่ยเลยบ้านร่มเกล้าไปไม่ไกลมันก็มีบริษัททำไม้อยู่ทหารลาวก็เข้ามา เผารถแทรกเตอร์ของบริษัททำไม้นะครับ
อืม
แล้วก็7คนเนี่ยนะครับที่ข้ามไปอะไรไปโดนจับเนี่ยแกเล่าให้ผมฟังว่าพอโดนจับทั้ง7คนเนี่ย
ค่ะ
ทหารลาวเอาปืนมาจี้แล้วก็บอกว่าขึ้นไปทางนู้นแกก็ถามว่าจับผมทำไม
อืม
นะครับทหารลาวก็บอกว่าไม่ต้องถามขึ้นไปบนเขาก่อนก็คือไปที่เนิน1428นะซึ่งเป็นพื้นที่พิพาทก็คือจะพาข้ามไปฝั่งลาวครับในระหว่างทางก็จับคนไทยทั้ง7คนเนี่ยมัดไว้กับต้นไม้แกบอกว่าต้นไม้ต้นใหญ่มากเลยนะครับมัดกัน7คนคนละต้นคนละต้นในระหว่างนั้นน้องเขยของแกครับกลัวมากคือไม่เคยมีประสบการณ์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถูกปืนจี้นานๆเขาก็คงจะเหมือนกับ ตกใจมากนะครับคุมสติไม่อยู่แกก็ดิ้น ในระหว่างที่ดิ้นเนี่ยเชือกที่มัดมือกับต้นไม้เนี่ยมันก็หลุด
อืม
พอหลุดแกก็วิ่งหนีเลยนะครับทหารลาวที่อยู่นั้นก็ใส่เลย3นัดปังปังปัง
อืม โอ้โฮ
ก็เสียชีวิตคาต้นไม้เลย
อืม
นะครับในระหว่างที่ยิงเนี่ยอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งถูกมัดเนี่ยก็ดิ้นเหมือนกันหลุดออกมาได้
ค่ะ
หนีออกมาได้นะครับก็คือไป7ถูกยิงตาย1หนีมาได้1อีก5คนถูกเขาจับเข้าไปในฝั่งลาวนะครับท่านก็เล่าให้ผมฟังว่าเอาไปอยู่ในคุกของลาวนะครับ3เดือนแล้วก็ปล่อยตัวมาให้มาถางหญ้าอยู่ตามบ้านของผู้ใหญ่ในลาวเนี่ยอีก2สัปดาห์
อืม
นะครับคือจับไป3เดือนแล้วก็คงไม่มีพิษสงอะไรนะอะไรเงี้ยนะฮะก็เลยปล่อยนะครับอยู่ที่บ่อเต็นฝั่งลาว ในระหว่างนั้น2สัปดาห์ทางนี้ก็เริ่มมองหาหนทางละ ว่าเอ๊ไปเมืองไทยไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับทั้ง5คนก็วางแผนแบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มแรก2คนกลุ่มหนึ่ง3คน2คนแรกนี่มาก่อนครับเลาะมาออกเดินมาเลยเพราะมันเป็นหมู่บ้าน อยู่ที่บ่อเต็นเนี่ยก็เลยตัดสินใจเดินออกเดินช่วงเย็นเข้ามาประมาณเขตไทยเนี่ยประมาณตีหนึ่ง นะครับตีหนึ่งก็เริ่มเลาะข้ามลำน้ำเหืองเข้ามา ผมประทับใจที่แกพูดอยู่ประโยคนึงคือบอกว่า เห็นถนนลาดยาง ดีใจมากเลยเพราะว่ามันคือประเทศไทย เพราะว่าฝั่งลาวเนี่ยถนนเขาไม่ลาดยางนะครับเห็นถนนลาดยางแกดีใจมากแล้วแกก็คลานเลาะน้ำมาปรากฏว่าทหารลาวตามมาครับ
ค่ะ อืม
ตามมามีเสียงหมาเหมือไล่มาแกก็เป็นลอยคออยู่ในลำน้ำเหืองเนี่ยที่กั้นระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาว
ค่ะ
ครับและเซตที่2อีก2คนก็ตามทหารลาวตามแกไม่เจอทั้ง5คนก็เลยข้ามฟากมาเจอถนนลาดยางก็รู้ละอ้าวนี่แล้วว่าประเทศไทยก็ไปเจอบ้านคนไทยคนหนึ่งเขาก็บอกว่านี่คนไทยที่ถูกลาวจับไปเขาก็เลี้ยงอาหารการกินนายอำเภอก็มาต้อนรับกันใหญ่แกเล่าให้ฟังช่อง7มาเลยนะครับทีวีมาสัมภาษณ์แกเลย
อือฮึ ค่ะ
เนี่ยก็คือหนีกลับมาได้ในระหว่างนั้นเนี่ยเหตุการณ์ก็ยังคงรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเราก็ส่งทหารราบทหารพรานเข้าไปในช่วงแรกเป็นทหารม้านะครับกองพลทหารม้าที่1ก็ขึ้นไปยังพื้นที่ก็เข้าไปก็เริ่มเกิดการปะทะมากขึ้นทหารลาวก็ลุกล้ำเข้ามา
อืม
โจมตีฐานทหารพรานนะครับที่บ้านร่มเกล้าผมได้คุยกับท่านหนึ่งนะครับซึ่งท่านเป็นทหารปืนใหญ่ร้อยตรีวันนาวันใส
ค่ะ
ท่านบอกว่าอยู่ที่กองร้อยปืนใหญ่ของท่านเนี่ยอยู่ธรรมดาธรรมดาไม่ได้คิดอะไร
อืม
อยู่ๆก็มีคำสั่งบอกว่าให้ขึ้นแนวนะครับเพราะว่า
อืม
ทหารพรานเนี่ยที่เข้ารบที่บ้านร่มเกล้าเนี่ยเขาต้องการปืนใหญ่
ค่ะ
ให้ไปฝึกทหารพราน ทหารพรานนี่เขายิงปืนใหญ่ไม่เป็นแต่เขาใช้ปืนปรสปืนอะไรก็ร้อนถอยหลังปืนคอเครื่องยิงลูกระเบิดอะไรเนี่ยเขายิงได้หมดแต่ว่าปืนใหญ่เนี่ยเขายิงไม่เป็นทางร้อยตรีวรรณาตอนนั้นเป็นสิบเอกนะครับก็ถูกส่งมาเพื่อให้มาสอนทหารพรานซึ่งตั้งอยู่บริเวณเนินม้าศึกเนินม้าศึกเนี่ยถ้าเรายืนมองเนี่ยมองตรงหน้าไป
อืม
12 นาฬิกาเนี่ยเราจะเห็นเนิน1428พื้นที่พิพาทเป็นทิวเขาลิบๆอยู่ข้างหน้าเลยห่างออกไปประมาณ7กิโลนะครับ
ค่ะ อืม
จากเนินม้าศึกเนี่ยมันเป็นแนวยาวทิวเขามันยาวมันตั้งไปเหมือนเข็มนาฬิกาครับชี้ไป เนินม้าศึกเนี่ย เวลาเราเข้าไปมันจะมีเนินข้างหน้าสุดหนึ่งเนินนะครับถัดมาอีกนิดก็จะเป็นเนินนะครับเป็นเส้นเหมือนกับเข็มนาฬิกาถอยหลังมาเข้าฝั่งไทย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ด้านหลังก็จะมีเนินอีกเนินมันมี3เนินเนินม้าศึกเนี่ยนะครับ
อืม
เนินหน้าสุดเนี่ยเราเอาปืนใหญ่ที่เรียกว่าปืนกบนะครับเป็นปืนขนาด75มิลลิเมตรเป็นปืนใหญ่ภูเขา นะเวลายิงเนี่ยมันกระโดดเขาเลยเรียกมันว่าปืนกบพอยิงตู้มมันกระเด้งปืนใหญ่นะครับมันมีล้อ2ล้อมันปืนใหญ่ติดล้อนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ที่ด้านซ้ายมือของเนินม้าศึกนะครับ มันจะเป็นร่องเขา แล้วมันก็จะเป็นภูเขาขึ้นมาอีกลูกหนึ่งตรงนั้นน่ะคือสวนพฤกษศาสตร์ปัจจุบันนะครับเป็นสวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้า นะครับซึ่งอันนี้ถือว่าอยู่ในเขตไทยเพราะว่าลำน้ำเหืองมันไม่รวมไปแต่เนินม้าศึกเนี่ยทางลาวบอกว่าเป็นของเขาแต่ของเราก็บอกเป็นของเราเพราะลำน้ำเหืองมันมาไม่ถึง
ค่ะ อืม
บนสวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้าทางด้านซ้ายมือของเนินม้าศึกเนี่ยก็จะมีฐานปืนใหญ่อีกฐานหนึ่งนะครับเป็นปืนใหญ่ขนาด105มิลลิเมตรผมก็ขึ้นไปดูนะครับอยู่บริเวณสวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้าปัจจุบันเนี่ยเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใครไปเที่ยวบ้านร่มเกล้านะครับลองเลี้ยวซ้ายนะครับก่อนถึงบ้านร่มเกล้าเนี่ยมันจะมีป้ายใหญ่ๆเลยเขียนว่าสวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้าเลี้ยวซ้ายเข้าไป
ค่ะ อืม
นะครับเราขับขึ้นไปบนยอดเนินตรงนั้นมันจะมีเนินที่เรียกว่าเนินค้อเดียวดายต้นค้อนะครับ
อืม อืม
มันมีต้นค้ออยู่แค่ต้นเดียวเขาเลยเรียกเนินนี้ว่าเนินค้อเดียวดายเขาเปิดเป็นจุดท่องเที่ยวละณวันนี้ตรงนั้นเนี่ยจะยังมีฐานปืนใหญ่ของเราที่เรียกว่าฐานปืนใหญ่ป่าลั่น นะครับเป็นฐานปืนใหญ่ขนาด105มิลลิเมตร
อืม ค่ะ
ในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับเราก็ยังมีปืน75มิลลิเมตรปืน105มิลลิเมตรแล้วก็ปืน105มิลลิเมตรก็ทำการยิงต่อสู้ลาวเขาอยู่ฝั่งนู้นเขาก็ยิงมาใส่เราทหารลากก็เคลื่อนที่เข้าไปก็ว่ากันไปนะครับปืนใหญ่ก็ดวลกันไปเรื่อยๆตื่นเช้ามา9 โมงดวลกันละ นะครับพี่วรรณาแกก็จะเล่าให้ผมฟังว่า พอเขายิงมาตุ้มเนี่ยดูแล้วแต่ แฟดมาเนี่ย
อืม
มันเงียบปิ้งเนี่ยแสดงว่ามันลงกลางหัวแล้วแน่
โอ้โฮ
นะครับแต่ถ้ามันแฟดแฟดเลยไปข้างหายเราไปเนี่ยมันจะไปตกข้างหลังเนินนะครับเพราะเราอยู่บนเนินเนินม้าศึกกับเนินคอเดียวดายนะครับ
ค่ะ
พอเรายิงต่อสู้กันเรื่อยๆเนี่ยหน้าที่ของพี่วรรณาอีกอย่างหนึ่งก็คือ จูนหาความถี่ครับ
อ ม
ความถี่วิทยุเราใช้วิทยุ PRC 25 เหมือนลาวครับลาวก็ใช้ PRC 25 สมัยยึดได้จากเวียดนามเหนือเวียดนามใต้แตกนะครับแล้วก็รบกับทหารไทยในสงครามลาวเนี่ยอเมริกาเนี่ยสมัยนั้นก็ทิ้งวิทยุ PRC ไว้ที่นู่นเยอะแยะลาวเขาก็ใช้วิทยุเดียวกับเรามันก็วิทยุรุ่นเดียวกันครับคลื่นความถี่มันเหมือนกันมันจูนหากันได้ แต่เราก็จูนไปปรับเพื่อจะดูว่าเขาส่งข่าวอะไรนะครับไอ้ทางนู้นก็จูนหาเรานะครับความถี่เดียวกันนี่แหละมันจูนไปจูนมามันก็ได้ยินเสียงกันพอจูนได้กันด่ากันครับ
อ๋อ
เพราะว่าภาษาไทยภาษาลาวมันใกล้เคียงกันเนี่ยฟังเขาสื่อสารเขาวิทยุกันอยู่เราก็แทรกเข้าไปเราก็ไปด่านะครับไอ้เขาจูนมาหาเราเจอมันเขาก็ด่าเรา
เออ ค่ะ
ครับไอ้ตอนนั้นมันก็คงจะสับสนนะครับ ก็คือมีหน่วยทหารปืนใหญ่อันนี้เป็นเรื่องสนุกสนุกอย่างหนึ่งก็คือเป็นหน่วยฐานราบหน่วยหนึ่งเขาก็นั่งแล้วก็เขาเวลาเขาสื่อสารกันเนี่ยมันฟังได้ทั้งสองฝ่ายไงครับเขาก็ปืนใหญ่มาปืนใหญ่มาปืนใหญ่ปืนใหญ่ลาวปืนใหญ่ลาว
อืม
ไอ้ทางนี้ก็มันปืนใหญ่ลาวหรือมันปืนใหญ่ลาว
หลังอืม
นะฮะเพราะมันเหมือนกันปืนใหญ่ลาวปืนใหญ่ลาวมันก็ยิงกันไปยิงกันมามันสั่งคือเวลามันอยู่ในวิทยุมันสับสนไงครับ
ค่ะ อืม อืม
ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งปืนใหญ่ลาวมันก็ยิง
ค่ะ
มามันก็ห่างจากฐานของทหารราบเนี่ยไม่ไกล เขาก็ส่งวิทยุไปว่าโอ้นี่ปืนใหญ่เราปืนใหญ่ลาวเนี่ย แหมถ้าปืนใหญ่เราเนี่ยห่างฐานผมไม่แค่500 เมตรเองนะเนี่ยปรับนิดเดียวลงฐานผมเลยแป๊บเดียวเท่านั้นครับปืนใหญ่ลาวมาเลยครับ
มาเลยค่ะ
ลงกลางฐานเลยเพราะว่าเขาจับสัญญาณกันได้
อ๋อ
นะครับอันนี้พี่วนาแกก็เล่าให้ฟังว่าตอนหลังมาก็เลยโดนห้ามนะครับว่าห้ามด่ากันทางวิทยุฟังเขาก็ฟังไปเพราะว่าถ้าเราด่าหรือว่า ทะเลาะกันทางวิทยุเมื่อไหร่เนี่ยปืนใหญ่ลาวมาทันทีเลยครับมันจับได้แล้วมันยิงสวนเข้ามานะครับ
อืม
ก็ยิง ช่วงยิงเนี่ยจะยิงกันอย่างชนิดที่เรียกว่า จนกระทั่งกระสุนปืนใหญ่หมดเลยครับคือการดวลมันรุนแรงมากนะครับเขายิงเรายิงเขายิงเรายิงจนกระทั่งพี่บรรณาแกเล่าให้ฟังว่าฐานแกเนี่ยเหลือปืนใหญ่อยู่หนึ่งแกนให้แกเล่าเป็นภาษาพื้นเมืองเหลือปืนใหญ่อยู่ลูกเดียวครับ
ค่ะ อืม
ต้องให้รถเนี่ยวิ่งลงจากเนินม้าศึกเนี่ยไปเอาลูกปืนใหญ่ที่อยู่ด้านหลังนะครับวิ่งกลับมาเพื่อที่จะเอาลูกปืนใหญ่มาเสริมนะครับยิงกัน แล้วพอตอนหลังมาเนี่ยปืนใหญ่ของลาวเนี่ยเขาใช้ปืนขนาด130มิลลิเมตรของเรา105นะ100ไอ้ความคำ105เนี่ยหมายความว่าลำกล้องเนี่ยมันกว้างนะเอาไม้บรรทัดไปวัดหน้าลำกล้องเนี่ยมันจะ105มิลลิเมตรพอดี
อืม
นะครับมันจะมี155แล้วก็มี75ของลาวเนี่ยเขาใช้130มิลลิเมตรเป็นปืนใหญ่จีนนะครับเป็นปืนใหญ่จีนปืนใหญ่รัสเซียรุ่นเดียวกันเนี่ยนะครับจีนก๊อปปี้มา
ค่ะ อืม
ปืนใหญ่เนี่ยมันยาวถ้าใครเคยเห็นในรูปเนี่ยปืนใหญ่130ของจีนเนี่ย ลำกล้องมันยาวมากเพราะมันจะไม่ได้ยิงวิถีโค้งของเราเนี่ยยิงมันวิถีโค้งเหมือนตีแบตมันจะโค้งข้ามเนินได้ไปตกฐานปืนใหญ่ของลาวที่อยู่ด้านหลังเนิน1428 เพราะว่าภูเขามันสูงใช่ไหมครับถ้ายิงตรงๆเนี่ยเหมือนกับเอาหนังสติ๊กยิงเนี่ยนะครับยิงตรงๆเป๊ะเป๊ะเนี่ยมันก็ไปติดเนิน1428หมดของเราเนี่ยยิงมันจะโค้งไปลงด้านหลังได้ของลาวเนี่ยมันอยู่ด้านหลังเนิน1428ฟากนู้นนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็ต้องยิงตรงนะฉะนั้นการยิงตรงของเขาคือเขาต้องไปขึ้นนู่นภูเขาด้านหลังเนิน1428ในเขตลาวมันจะมีภูเขาสูงๆนะฮะซึ่งวันนั้นเราไปยืนเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้เป็นภูเขาสูงมากเลย
ค่ะ
นะครับสูงเรียกว่าสูงกว่าเนิน1428 ลาวเขาก็เลยเอาปืนใหญ่เนี่ยไปตั้งบนนั้นแล้วก็ยิงตรงมาครับคือยิงตรงมาเนี่ยการยิงโค้งเนี่ยของเราเนี่ยมันประมาณ15ถึง18กิโลเมตรแต่พอยิงตรงเนี่ยครับมันเหมือนเอาหนังสติ๊กยิงตรงๆครับคุณพิรยา
อืม ค่ะ
มันยิงได้ตั้งเกือบ20กว่ากิโลนะ
โอ้ไปไกล
20 กว่านะมันยิงได้ไกลกว่าเราไงเพราะมันยิงตรงไงมันไม่ต้องย้อยไง
ค่ะ อืม
มันก็ยิงใส่ยิงใส่แล้วดวลกันพอตอนหลังมาเนี่ยฝ่ายเราก็คุณวรรณาก็บอกว่าเอ๊ะมันย้อยเราก็ย้อยไปโดนฐานมันมั่งไม่โดนมั่งนะเขาก็ยิงตรงมาโดนเนินไม่โดนเราแหละ
อืม
ทางเราเนี่ยก็เลยเอาปืนใหญ่ขนาด130ซึ่งเรามีอยู่นะครับเป็นปืนใหญ่ที่เราสั่งซื้อมาจากจีน ในยุคนั้น ก็เอามาครับแล้วปืนใหญ่130ของเราเนี่ยเวลายิงเนี่ยเสียงมันจะดังสองจังหวะ
อืม
พอเราได้ยินเสียงปืนใหญ่สองจังหวะเนี่ยหลบตะลุดเลยเพราะว่ามันเป็นปืนใหญ่130แต่วันนั้นเนี่ยฝ่ายเรายังไม่รู้ว่าเราเอาปืนใหญ่จีนมาเอา130มา
อืม ค่ะ
พอเรายิงตุ้งๆเนี่ยกระโดดหลบกันเป็นแถวเลยนะครับ
อา
หมู่บ้านบ้านลมเกล้าย้ายกันทั้งหมู่บ้านเลยเพราะนึกว่าปืนใหญ่ มาถึงนี่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
อืม
พอเรายิงขึ้นไปเนี่ย ลาวรู้เลยว่าเรามี130นะครับก็คืออาวุธ ชนิดเดียวกับเขาเลยนะครับ
อืม
ก็กลายเป็นว่าการคานอำนาจทางปืนใหญ่เนี่ยเริ่มได้ผล
อื
นะครับเรายิงเนี่ย
ม
เขาอย่างที่บอกเขาอยู่บนเนินด้านหลังนะครับเนินสูงหลัง1428เราก็เอา130เนี่ยยิงตรงเหมือนกันครับเขาตรงมาเราก็ตรงไป
อา ค่ะ
ปืนใหญ่เขาเนี่ยได้รับความสูญเสียอย่างหนักเพราะว่าเราได้ส่งหน่วยรบพิเศษแทรกซึมเข้าไปด้านหลังแล้วก็ไปชี้เป้าด้วยสายตาเลยนะครับก็มองเลยปรับการยิงอ่ะนะฮะปรับการยิงปรับซ้าย200เมตรขวา200เมตรข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยปรับกันด้วยสายตาเลยจนทางฐานปืนใหญ่ของเราเนี่ยถูกยิงเสียหายอย่างหนักแล้วปืนใหญ่ของเราเนี่ยซึ่งเป็นวิถีโค้งเนี่ย105 105เนี่ยมันก็ยิงไปด้านหลังไปสกัดเส้นทางส่งกำลังทั้งหมดที่จะขึ้นมาที่เนิน1428นะครับมันก็ส่งผลให้ทหารลาวที่ยึดอยู่เนิน1408 1370ที่หมาย1ที่หมาย2จนถึงที่หมาย11เนี่ย ที่ตามแนวเขาเนี่ยนะครับ ประสบกับความลำบากอย่างมากอาหารก็ลำบากกระสุนกระสุนก็ไม่มีนะครับระเบิดก็ขว้างกันจน คือลาวเนี่ยเขาอยู่ที่สูงนะเราอยู่บนที่ราบเราต้องไต่หน้าผาขึ้นไป
อืม ค่ะ
เขาขว้างระเบิดใส่เราเนี่ยเขาอยู่ข้างบนเนี่ยเขาไม่ต้องทำอะไรมากเขาขว้างระเบิดขว้างระเบิดระเบิดสากกระเบือเนี่ยขว้างเหมือนแจกไพ่นะครับผมได้คุยกับทหารพรานทหารราบที่เข้าไปตีท่านก็บอกว่าโอ้โหมันขว้างออกมาแบบ
อืม
เหมือนกับแจกไพ่ลงมาไอเรานี่ขว้างขึ้นแบกลูกระเบิดไปเยอะก็ไม่ได้มันหนักนะครับ ก็ พอตอนหลังมาเนี่ยทหารลาวก็ขว้างมากๆมันก็ระเบิดก็หมดเนี่ยฮะเพราะข้างหลังเนี่ยขึ้นมาไม่ได้เริ่มอดอยากกระสุนต่างๆอาหารต่างๆเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับในที่สุดก็เลยนำมาซึ่งการเจรจานะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2511 ก็
อืม
มาเจรจากัน แล้วก็มีการยุติการยิงนะครับยุติการทำสงครามกันแล้วก็จับมือกันที่บ้านเหมืองแพร่นะครับอยู่เลยบ้านร่มเกล้าไปนิดนึง
อืม
ไปทางด้านจังหวัดเลยนะครับอยู่ที่บ้านเหมืองแพร่
ค่ะ
อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยณวันนี้เนี่ยผมไปตรงจุดที่เขาจับมือกันด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็สะพานเขารื้อออกไปละมันเป็นสะพานไม้นะครับข้ามลำน้ำเหืองระหว่างลาวกับไทย ตอนที่จับมือมันมีสะพานไม้อยู่แต่พอตอนหลังมาเนี่ยโควิดระบาดนะครับเขาเลยรื้อสะพานออก แล้วก็เก็บของหมดแล้วก็ตรงบ้านเหมืองแพร่เนี่ย ผมก็ได้ขึ้นไปบนเนินเนินหนึ่งนะครับคือในตอนนั้นเนี่ยบ้านเหมืองแพร่ถึงแม้จะอยู่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะครับแต่มันเป็นขอบแนวชายแดนติดกับบ้านร่มเกล้าเนี่ยฮะเลาะไปนิดเดียวขับรถไปนิดเดียวเนี่ยปืนใหญ่ลาวเนี่ยตอนที่โดนเรายิงถล่มหนักๆเนี่ย แล้วลาวเนี่ยสเปะสปะไงครับไม่รู้จะยิงไปตรงไหน เพราะว่าโดนเรายิงกดลาวยิงมาลงที่โรงพยาบาลที่อำเภอนาแห้วเนี่ย
ค่ะ
30 กว่าลูกครับ
โอ
คือ้สเปะสปะไปหมดแล้วก็มันมีเนินของเราอยู่ตรงนั้นที่อำเภอนาแห้วเนี่ยผมขึ้นไปบนเนินนะครับบนเนินเนี่ยมีหลุมเป็นสนามเพาะดั้งเดิมที่เรายันเอาไว้เพราะเราก็กะว่ามันมีลำน้ำเหืองเล็กนิดเดียวตรงนั้นนะครับถ้าข้ามมาทางบ้านเหมืองแพร่เนี่ยลาวเข้ามาได้สบายเลย
อืม ค่ะ อืม
บนเนินเนี่ยมันมีบังเกอร์มีอะไรแล้วมันมีหน้าผาเล็กๆนะครับเป็นชะง่อนผาครับ ผมเจออะไรข้างบนรู้ไหมครับคุณพิริยา
ค่ะมีอะไรคะ
ผมเจอสีที่เขียนเป็นรูปธงชาติไทยครับ
อ๋อค่ะ
เป็นธงชาติไทยกว้างประมาณ สักครึ่งเมตรนะครับ
อืม
กว้างยาวประมาณครึ่งเมตรเป็นรูปธงชาติไทยครับ และลงวันที่เอาไว้ด้วยและลงปีเอาไว้ด้วย
อืม อืม
แล้วก็เขียนว่าประเทศไทย คือเราเห็นเนี่ย
อ๋อ
ณวันนี้ธงชาติไทยที่ทาสีอยู่บนหน้าผาที่บนภูหมอกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ยังไม่เป็นที่สนใจของใครหรอกผมเชื่อ
อืม
แต่ผมเชื่อว่าอีกประมาณ 10-15 ปี หลังจากนี้ไปเนี่ย
ค่ะ
พื้นที่ตรงนี้มันจะกลายเป็นสิ่งที่ เตือนใจคนไทยว่าทหารที่อยู่ที่นี่นะครับซึ่งณวันนี้เหลือแต่ซากบังเกอร์ต่างๆนะครับ
ค่ะ
ก็ได้สร้างสิ่งที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของพวกเขา
อืม
คือธงชาติไทย
อืม
ที่ทาไว้บนผนังหน้าผา
อืม ค่ะ
เล็กๆนะครับใครมีโอกาสขึ้นไปนะครับไปที่ภูหมอก
อืม
อำเภอนาแห้วอยู่ที่บ้านเหมืองแพร่เนี่ยนะครับต้องเดินขึ้นนะครับจอดรถจะต้องเดินขึ้นประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ
อืม โอ
ขึ้นไปถึงยอดเนินก็จะเจอฐานของเรา
้ ค่ะ
มีบังเกอร์มีหลุมและเจอหน้าผาเล็กๆที่ยังมีธงชาติไทยอยู่ตรงนั้นครับอันนี้ก็คือเรื่องราวของบ้านร่มเกล้าในปี
อืม
2531 ครับผมครับคุณพิริยาครับ
อืมค่ะแหมก็เป็นเรื่องราวที่น่าติดตามอะนะคะรวมถึงก็ยังมีการฝากร่องรอยเอาไว้ให้ ชนรุ่นหลังเนี่ยได้ระลึกถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะคะตอนนี้ค่ะที่ณที่แห่งนั้นเนี่ยค่ะเขาได้มีการเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าอะไรไหมอะคะคุณสันนิโรธคะ
เปิดครับตอนนี้ตั้งแต่ตรงจุดสวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้า
อืม
นะครับก็เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเขาไปทำทางเดินรอบฐานยิงปืนใหญ่ฐานปืนใหญ่ป่าลั่น นะครับแต่ว่าคนไม่ค่อยไปเที่ยววันนั้นผมไปก็
อืม
มันทางเดินที่เขาเอาเทปูนรอบฐานเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันก็รกไปหมดละนะครับเพราะว่าเขาบอกว่ามันจะประมาณปีนึงเนี่ยอาจจะมีคนขึ้นไปกางเต็นท์ไม่มาก
อ๋อค่ะ
ยิ่งเนินคอเดียวดายเนี่ยนะครับ
อืม
ก็รกแต่ว่าเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับใครอยากขึ้นไปดูก็ไปดูได้ส่วนที่ภูหมอกเนี่ยอยู่ที่บ้านเหมืองแพร่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยก็คือขับรถนะครับถ้ามาจากชาติการก็คือขับรถจากบ้านร่มเกล้าเนี่ยเลยไปนะครับผ่านบ้านเหล่ากอหกขึ้นไป
อ๋อ อืม
นิดเดียวก็จะถึงบ้านเหมืองแพร่ก็สามารถพักผ่อนนอนที่นั่นได้เพราะว่าบ้านเหมืองแพร่เนี่ยตอนนั้นปืนใหญ่ลาวเนี่ยมาลงนะได้คุยกับชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้โหปืนใหญ่นี่ลงตลอดเลยแล้วมองขึ้นไปด้านขวามือจากบ้านเหมืองแพร่จะมีเนินสูงๆเขาเรียกว่าภูหมอกนะครับนั่นน่ะคือจุดที่ผมบอกนะครับก็เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเหมือนกันครับผมครับ
อืม ค่ะ อืม อืม อืมค่ะก็เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งอะนะคะที่ฝากเอาไว้ด้วยถ้าหลายๆคนต้องการจะไปพักผ่อนหย่อนใจนะคะหรือว่าไปชมร่องรอยประวัติศาสตร์ต่างๆก็สามารถไปกันได้ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะพันเอกสันนิโรธธรรมยศที่ปรึกษาด้านบริษัทการทหารของอนุสรณ์สถานแห่งชาติสถาบันวิชาการป้องกันประเทศนะคะที่ได้มาร่วมพูดคุยให้เราได้รับฟังกันในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณสันนิโรธค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เส้นหนึ่งเส้นอาจสร้างความฝันที่ยิ่งใหญ่ สีไม่กี่สีอาจสร้างอาชีพได้มากมาย รูปแค่หนึ่งรูปอาจสร้างอนาคตให้เราได้ไม่สิ้นสุด เพราะการวาดให้อะไรมากกว่าที่คิด สปร.กองบัญชาการกองทัพไทย เชิญส่งผลงานภาพวาดเข้าประกวดในแต้มสีเติมฝันด้วยพอเพียงที่เพียงพอ ตั้งแต่ชั้นประถมจนถึงปริญญาตรี ชิงเงินรางวัล 30,000 บาท พร้อมโล่และเกียรติบัตร รับสมัครวันนี้ถึง 31 มีนาคม 65 เพิ่มเติมโทร 0967564151